สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ เมื่อไฟน้ำนมขึ้นถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับ เพราะจะทำให้เด็กได้ลิ้มลองอาหารที่มีรสชาติแปลกใหม่ นอกจากจะตื่นเต้นและฉลองพัฒนาการก้าวใหม่ของลูกๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่ควรต้องคิดถึงการเริ่มพาลูกๆไปพบหมอฟันในครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกันครับ และในวันนี้ช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราช ที่จะมาให้ความรู้กับเราว่าควรจะต้องพาลูกๆ ไปเริ่มพบหมอฟันในครั้งแรกเมื่อไหร่ และจะมีวิธีในการเตรียมตัวลูกๆอย่างไรบ้างก่อนพบหมอฟันครับ ในช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์แขขวัญ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลายคนนะครับมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามเลยครับนั่นก็คือการพาลูกไปพบหมอฟันสำหรับเด็กว่าควรจะเริ่มไปพบตั้งแต่อายุเท่าไหร่หรือว่าช่วงเวลาไหนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะพาลูกๆเนี่ยไปพบหมอฟันสำหรับเด็กครับ
การพาลูกมาพบหมอฟันสำหรับเด็กครั้งแรกเนี่ยนะคะ ควรจะเริ่มตั้งแต่ที่ฟันซี่แรกของลูกเนี่ยขึ้นมาในช่องปาก ก่อนที่ฟันเนี่ยจะมีอาการผุหรือว่าเจ็บปวดใดๆ เพราะว่าลูกเนี่ยก็จะได้ให้ความร่วมมือแล้วก็มีความทรงจำที่ดีต่อการมาทำฟันค่ะ
ครับก็คือฟันซี่แรกขึ้นก็ควรจะเริ่มมาพบได้แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าจะมาพบเนี่ยครับคุณพ่อคุณแม่และน้องๆควรต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับก่อนที่จะมาพบหมอฟันสำหรับเด็กครับ
ใช่ค่ะ สำหรับการมาพบหมอฟันสำหรับเด็กครั้งแรกเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เด็กๆเนี่ยรู้สึกกลัว เพราะว่าหมอฟันเนี่ยถือว่าเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเด็ก
ใช่
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องแบบว่าอธิบายให้เขาฟังนิดนึงว่าหมอฟันสำหรับเด็กเนี่ยคือใครนะคะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะหานิทานมาเล่าให้ลูกฟัง หรือว่าให้ดูสื่อต่างๆ เพื่อให้ลูกเข้าใจว่าหมอฟันเนี่ยทำงานยังไง
ครับ
นะคะหรือบางครั้งอาจจะเล่นบทบาทสมมุติ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นหมอฟัน แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเป็นคนไข้
อืม อาครับ
ฝึกตรวจ ลูกจะได้รู้ว่าเวลาเขามาพบหมอฟันเนี่ยเขาจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ
ครับ
หรือบางครั้งเนี่ยก็คือจะให้ลูกเนี่ย ไปดูรุ่นพี่ที่มาทำฟันแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีร่วมมือ
อืม
ลูกก็จะรู้สึกว่าโอ้พี่คนนี้เก่งจังเลย
อา
แล้วก็ลูกก็จะมีพฤติกรรมเลียนแบบ
ครับ
แล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยร่วมมือในการมาทำฟันมากขึ้นค่ะ
ครับก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะครับอาจารย์แล้วก็อยากให้อาจารย์พูดถึงข้อดีนะครับของการที่พาลูกมาพบหมอฟันตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้างครับ
ข้อดีของการมาทำฟันตั้งแต่ลูกยังฟันไม่ผุหรือว่าไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆ ลูกก็จะร่วมมือมากกว่าแล้วก็
ครับ
มีโอกาสที่จะโดนหัตถการที่ทำให้เจ็บตัวเนี่ยน้อยถูกไหมคะ
ครับ
ทัศนคติต่อการมาทำฟันก็จะดี ทัศนคติต่อหมอฟันก็จะดีด้วย
ครับ
นะคะ นอกจากนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกมาตรวจฟันเป็นประจำทุกๆ 6 เดือน เด็กก็จะให้ความร่วมมือ แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีสุขภาพช่องปากที่ดีในอนาคตมากขึ้นค่ะ
ครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์แขขวัญ กล่าวถึงคำแนะนำที่จะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่าถ้าอยากจะเริ่มพาลูกๆมาตรวจกับหมอฟันสำหรับเด็กแล้วเนี่ยจะต้องมีคำแนะนำอย่างไรบ้างในการที่จะเตรียมตัวลูกหรือเตรียมตัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
สิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ควรจะใช้หมอฟันเนี่ยในการขู่ให้ลูกกลัว เช่นคำว่าเดี๋ยวให้หมอถอนฟันนะ เดี๋ยวให้หมอทำเจ็บๆนะ ควรจะให้หมอฟันเนี่ยเป็นฮีโร่สำหรับเด็กๆนะคะ ที่จะมาช่วยทำให้ลูกเนี่ยมีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้น อาจจะวางบทบาทของหมอฟันเนี่ยว่าจะเป็นเพื่อนที่จะมาคอยสอนให้ลูกเนี่ยแปรงฟันได้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็ควรจะตรวจหรือแปรงฟันให้ลูกทุกวันนะคะ เด็กก็จะได้ชินกับการที่มานอนอ้าปากแล้วก็ตรวจฟันทำให้ลูกเนี่ยมีความร่วมมือในการมาทำฟันมากขึ้นค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับการเตรียมตัวลูกๆนะครับมาทำฟันก่อนทำฟันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะจะทำให้เด็กนะครับมีทัศนคติที่ดีต่อการทำฟันนะครับทำฟันไม่เกิดปัญหาเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับก็สร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งคุณพ่อคุณแม่กับหมอฟันรวมถึงลูกๆกับหมอฟันด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะทำให้เด็กๆมาตรวจฟันอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
ช่วยสร้างเสริมสุขภาพปากและฟันที่ดีให้กับเด็กด้วยนะครับและในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์นะครับมาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเลยครับ
อายุ 29 ปีค่ะ เวลากลืนอะไรรู้สึกมีอะไรในลำคอตลอดเวลา ไม่มีเสมหะ มีอาการเจ็บคอตอนตื่นนอนค่ะ ระหว่างวันก็เจ็บแต่ไม่มากนักค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร กลัวว่าจะเป็นก้อนเนื้ออะไรหรือเปล่า เป็นมาเกือบๆจะ1 ปีแล้วค่ะ
เกิดได้หลายสาเหตุค่ะ อาจเกิดจากกรดไหลย้อนก็ได้ ดูอาการก่อน ถ้าไม่ดีขึ้นให้มาพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสตนาสิกลาริงซ์วิทยาค่ะ
ที่แขนและขามีตุ่มแดงๆ ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะมีหัวเหมือนสิว เริ่มแรกขึ้นแค่ 1-2 ตุ่ม จากนั้นก็ลามมาเรื่อยๆ จนเยอะมากจากข้อมือจนถึงหัวไหล่ ไม่คัน ไม่เจ็บ อยากทราบว่าเกิดจากอะไรได้บ้าง ไปตรวจ HIV 2 ครั้งไม่พบเชื้อ ปกติอยู่ต่างอำเภอไม่เป็น พอตกงานจึงมาอยู่ที่บ้าน น้ำประปาทำจากน้ำบาดาล จะเป็นเพราะน้ำได้หรือไม่ ตอนนี้อายไม่กล้าออกจากบ้านเลย
เกิดได้หลายสาเหตุค่ะ อาจเกิดจากแพ้ ผิวหนังอักเสบ ถ้าเป็นมาก แนะนำพบแพทย์ เพื่อตรวจประเมินและวางแผนการรักษาที่เหมาะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
อยากทราบว่าเราสามารถรักษาโรคซึมเศร้ากับโรค PTSD โดยเครื่อง TMS พร้อมกันได้ไหมคะ จุดที่รักษาเป็นจุดเดียวกันไหมคะ หรือต้องรักษาแยกกันคะ
ในปัจจุบันการรักษาด้วย TMS ยังไม่สามารถใช้ในการรักษาโรค PTSD ได้ค่ะ จะให้การรักษาได้เฉพาะในคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือโรคย้ำคิดย้ำทำเท่านั้น ในกรณีนี้จึงควรรักษาอาการ PTSD ด้วยวิธีอื่น ๆ เช่น การรับประทานยา หรือการทำจิตบำบัดแทนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
อายุ 16 ปี เพศชาย สูญเสียฟันหน้าทั้งบนและล่างรวมกัน 8 ซี่ครับ ข้างบน 3 ซี่ ข้างล่าง 5 ซี่ และหักออกไปพร้อมกับรากฟัน สาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ อยากจะทราบว่าฟันจะขึ้นมาอีกไหมครับ หรือต้องทำอะไรอย่างไร
จากอายุน่าจะเป็นฟันแท้แล้ว ไม่มีฟันขึ้นทดแทนค่ะ ถ้าฟันหลุดไปแนะนำให้ใส่ฟันทดแทนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรม โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
คนไข้เพศหญิงอายุ 86 ปี เป็นโรคกระดูกพรุน คุณหมอให้ทานแคลเทตพลัสครั้งละ 1 เม็ด วันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น เพื่อรักษาโรคกระดูกพรุน เนื่องจากคุณหมอจะให้ทานแคลเซียม แต่คนไข้เคยทานแล้วท้องผูก คุณหมอเลยให้ทานแคลเทตพลัสเป็น 2 เม็ดเช้าเย็น แต่พอมาพบคุณหมออีกครั้ง รับยามาระบุที่ซองให้ทานวันละ 1 เม็ด ซึ่งตอนที่รับยาไม่ทันได้สังเกต จนยาหมด ญาติก็คิดว่าคุณหมอให้ไม่ครบ และไปซื้อตัวยานี้ที่ร้านขายยาแทน แต่พอมาหาหมอครั้งล่าสุดให้ทานวันละ 1 เม็ดอีก จึงรู้ว่าคุณหมอให้ยามาไม่ตรงกับที่ได้คุยกันตอนแรก จึงจะรบกวนสอบถามว่าเราควรจะทานวันละ 1 เม็ดหรือ 2 เม็ดเช้าเย็นคะ
ในเบื้องต้นแนะนำให้ทานตามฉลากยาที่ได้รับยามาครั้งล่าสุด คือทานวันละ 1 เม็ดก่อน เมื่อมาพบกับหมอให้สอบถามกับหมออีกครั้งว่าต้องการปรับยาหรือไม่ แต่ถ้าวันนัดครั้งถัดไปนานหลายเดือน ควรติดต่อเลื่อนนัดเพื่อให้มาพบหมอได้เร็วขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบเองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ